ตอนนี้บ่าวสอนอยู่ที่บ้านจุดหนึ่งเมืองหินบูน สบายดีพี่น้องหมดสู่คู่สู่คนเนาะ ตอนนี้บ่าวสอนอยู่ที่ เขตซานเมืองท่าแขกบริเวณ ขัวมิตรภาพลาวไทยแห่งที่สามท่าแขกนครพนมเนาะ คลิปนี้จะพาพี่น้องเฮาขี่รถเลาะ เนาะเที่ยวชมบรรยากาศสองข้างทาง เขตซานเมืองท่าแขก จะขี่รถขึ้นไปทางพุ่นแหละพี่น้อง ทางบ้านนาตาเกตจุดหนึ่งจุดสอง หรือว่าแถวบ้านโพนสว่าง แถวน้ำดิกพี่น้องเลย หลังจากที่ฝนตกลิ้นมาหลายมื้อเนาะ มื้อเช้านี้ฝนก็ตกแต่ว่าตอนบ่ายนี่ฝนบ่ตก อ่าก็เลยได้โอกาสออกมาเลาะ ติดตามรับชมเบิ่งบรรยากาศนำกันเนาะว่าพี่น้องว่าจะเป็นจังได ถนนหนทาง เขตซานเมืองท่าแขกเพิ่นปูยางสำเร็จเรียบร้อยแล้วพี่น้อง เป็นโครงการปรับปรุงเส้นทางเลขที่ 13 ใต้ ตอนนี้แม่นเพิ่นกำลัง ตอนนี้แม่นเพิ่น ก่อสร้างไปฮอดเขตซานเมืองท่าแขกเขตบ้านนาบวบ หรือว่าแถวนาโดนนั่นแหละพี่น้อง น่าจะแม่นวิทย์หน้าฝนเพิ่น คือสิดำเนินการต่อ ตอนนี้บ่าวสอนอยู่ที่เขตบ้านนากอก บ้านนากอกต่อใส่บ้านนาแงว รถบรรทุกหลายพี่น้องทางเส้นนี้เนาะ รถขนส่งก็หลายเนาะทั้งรถลาวรถไทยรถเวียด เพราะว่าเขตนี้เป็นเขตที่เพิ่นจะเฮ็ดเป็น โซนเขตเศรษฐกิจ สองข้างทางนี้เพิ่นจะเฮ็ดเป็น อ่าเขตเศรษฐกิจหมดเนาะพี่น้อง ดังที่เป็น ที่อ่า ดังที่เพิ่นเสนอข่าวไป จะเฮ็ดเป็น ห้างซับอ่าเป็นห้าง เป็นโรงแรมเนาะเป็นรีสอร์ทต่างๆเนาะ ในอนาคตพี่น้อง บ้านนากอกเนาะ บ้านเก่าบ้านแก่แล้วมันจะเข้าไปข้างใน ประมาณสองหรือสามกิโลเมตรนี่แหละ เป็นนี้เป็นโซนที่เขาจะขยายออกมาแคมทางใหญ่เนาะบ้านนากอก เข้าไปทางในนี่ เอ่อบ้านเพิ่นธรรมชาติงามได้พี่น้อง อยู่ติดกับ ภูเขาหินปูน บ้านนากอก เป็นโซน ซานเมืองท่าแขก ถนนหนทางดีหลายพี่น้องเอ้ย คักขนาด เป็นถนน ปูยางอัสพาน มีป้ายบอกมีแต้มเส้นจราจรคักแน่เนาะได้มาตรฐานสากล ถ้าจากบ้านนากอกก็แม่นบ้านนาแงวพี่น้อง บ้านนาแงวก็เป็นบ้านใหญ่แล้ว บ้านเก่าบ้านอ่าบ้านเก่าบ้านแท้เพิ่นก็เข้าไปในน้อยนึงเนาะ ว่าโซนแคมทางนี่ เพิ่นขยายออกมาใหม่ มาตั้งเฮือนตั้งซานใกล้ถนนใหญ่ สะดวกในการ ค้าขายหรือว่าการเดินทางไปมาเนาะ บ้านนาแงว มีนาแงวแล้วก็มีบ้านนางูพร้อมเนาะ บ้านนางูน่ะแม่น ไปทางเทิงพุ่น น้อยนึงเนาะอยู่ใกล้กับบ้านโพนสว่างแถวจุดหนึ่งพุ่น อันนี้บ่ฮู้เพิ่นจะเฮ็ดโครงการหยังเนาะน่าจะเป็นโรงงาน โอ้ใหญ่พอสมควร บ้านนาแงวเมืองท่าแขกแขวงคำม่วนเนาะ พี่น้องชาวบ้านอยู่เขตนี้เพิ่นปลูกยางพาราหลายเด้อพี่น้อง บ้านนาแงว สังเกตเบิ่งทางปูยางเพิ่นปูนี่เรียบขนาดพี่น้อง เวลาเขาแล่นรถนี่ก็นิ่ม คักอีหลี ถ้าจากบ้านนาแง้วก็แม่นบ้านนาตะเกด ยังขึ้นกับเมืองท่าแขกอยู่เนาะบ้านนาตะเกด สองข้างทางนี่ก็จะเป็นหัวเป็นสวนเนาะ สวนมันต้นสวนยางพารา โดยเฉพาะที่ทางเบื้องขวามือนี่เป็นสวนยางพารา หลายขนาดเนาะ เข้าไปเขตทางเมืองหินบูนแห้งหลายพี่น้องเพิ่นนิยมปลูกยางพาราเนาะ มันสิว่าไปละเมืองหินบูนนี่ก็เป็นเมือง แห่งการปลูกยางพาราเลยแหละพี่น้อง สามารถสร้างรายรับสร้างสามารถสร้างเศรษฐกิจได้อย่างหลวงหลาย ภาคทางเบื้องซ้ายก็เป็น ลานมันเนาะเพิ่นรับซื้อมันต้นหรือว่ามันสำปะหลัง ບ້ານນາຕາເກດ ຂຶ້ນກັບເມືອງຫີນບູນພີ່ນ້ອງ ບ້ານນາຕາເກດຂຶ້ນກັບເມືອງຫີນບູນແລ້ວເນາະ ແຂວງ Khammouane ຢູ່ທາງໜ້າກໍຈະມີທາງເຂົ້າໄປບ້ານ ບ້ານຫາດຄຳເນາະ ບ້ານຫາດຄຳນີ້ຈະເປັນບ້ານທີ່ຕິດກັບແຄມນ້ຳຂອງ ເຂົາເຈົ້າຫາປູຫາປາໄດ້ຫຼາຍนะแถวบ้านหาดคำนะ แต่ละมื้อก็สิมีพ่อค้าแม่ค้าไปซื้อปลาน้ำของมาขายเนาะ เข้าไปในนี่ก็บ่ไกลเพราะบ้านใดเนาะ บ้านหาดคำ เป็นบ้านนาตาเกตพี่น้อง อันนี้ก็เป็นบ้านใหญ่บ้านเก่าบ้านแก่เนาะ เป็นบ้านที่พี่น้องชาวบ้านเพิ่นนับถือศาสนาคริสต์เนาะ บ้านนาตาเกต ถ้าอยากเข้าไปเมืองหินบูนเนาะเข้าไปทางบ้านนาตาเกตก็ได้ มีทางเลียบแคมน้ำของไปพี่น้อง หรือว่าจะเข้าไปทางบ้านจุดหนึ่งจุดสองก็ได้เนาะ
ตำแหน่งเมียรอง น้องบ่อยากเป็นดอกอาย จงไปหาเอาคนใหม่ อายอย่าได้ เข้ามาผูกพัวพัน ถ้าหากจริงใจ ป่าเมียมือใด จึงมาเว้ากัน ตอนนี้น้องย่านมีกรรมสองเฮาคบกันบ่ได้หลี อย่ามาขอเคลียร์ตัดใจเสียเมียอายสิว่า ย่านเขาว่าเฮานี่นะ ได้คบหากันแบบลบลี้ ผิดฮีดผิดของเขาสิมองว่าน้องบ่ดี ตัดความสัมพันธ์ตอนนี้ขอโทษอีหลีน้องเฮ็ดบ่ได้ ตำแหน่งเมียรอง น้องบ่อยากเป็นดอกอาย จงไปหาเอาคนใหม่ อายอย่าได้ เข้ามาผู พัวพัน ถ้าหากจริงใจ ป่าเมียมือใด จึงมาเว้ากัน ตอนนี้น้องย่านมีกรรมสองเฮาคบกันบ่ได้อีหลี อย่ามาขอเคลียร์ตัดใจเสียเมียอายสิว่า ย่านเขาว่าเฮานี่นา ได้คบหากันแบบลบลี้ ผิดฮีตผิดของเขาสิมองว่าน้องบ่ดี ตัดความสัมพันธ์ตอนนี้ขอโทษอีหลี น้องเฮ็ดบ่ได้ เมียอายเลิกลา ป้าให้กลายเป็นพ่อห่าง เลี้ยงลูกสองคนลำพัง เขาทำกับอายลงคอ ป้าลูกห้องไห้ เสียใจ ขาดแม่ยังพอ เห็นแล้วอีตนแท้นอน้องอยากขอเป็นคนสวยแหง ขอมาเบิ่งแยง ดูแลลูกน้อยซอยอาย ซอยเหตุพาแรงพาง่าย ให้อายทุกเศร้าทุกแรง ยามอายบ่อยู่ น้องสิเบิ่งลูกสองคนแทน สี่ห้า
ตอนนี้บ่าวสอนอยู่ที่บ้านจุดหนึ่งเมืองหินบูน แขวง Khammouane บ้านจุดหนึ่งก็เป็นบ้านใหญ่บ้านดังคือกันเนาะ บ้านเพิ่นขึ้นกับเมืองหินบูนพี่น้องเอ้ย ถัดจากบ้านจุดหนึ่งก็แม่นบ้านจุดสอง ถัดจากบ้านจุดสองก็แม่นบ้านน้ำดิก บ้านจุดสองจะมีทาง ทางแวไปเมืองหินบูน ไปทางบ้านปากน้ำ เทศบาลใหม่ของเมืองหินบูน เทศบาลเก่าละแม่นอยู่ บ้านคำแก้วหรือว่าบ้านสองห้อง
เพียงไอ้หูตั้งตา พัฒนา
บ้านจุดสองพี่น้องบัดนี้
เศร้าติดเศร้าเกี่ยว
จากบ้านจุดสองเข้าไปหาเทศบาลเมืองหินบูนกับบ่ไกลพี่น้อง เก้ากิโลเมตร ขี่รถจักรนี่ก็ประมาณบ่ฮอดสามนาทีซ้ำนะเนาะ ใกล้ๆ เป็นบ้านปากน้ำเทศบาลเมืองหินบูน จะมีตลาดนัดไทยลาวพร้อมด้วยพี่น้องเลย ผมแน่ใจว่าเพิ่นเปิดเมื่อไหร่วันตอนเช้าวันอังคารบ่ หรือว่าตอนเช้าวันพฤหัสเนาะ จะมีพ่อค้าแม่ค้าทางฝั่งลาวเฮาเนาะเพิ่นเอาเอา เครื่องของอาหารการกินเนาะโดยเฉพาะอาหารธรรมชาติไปวางขายอยู่ทางฝั่งอำเภอท่าอุเทน จังหวัดนครพนมเนาะ บ่าวสอนก็ยังบ่เคยไปจักเทื่อดอกเนาะแต่ว่าเคยเห็นในคลิป มีโอกาสก็อยากไปอยู่พี่น้อง บ้านจุดสอง เป็นบ้านใหญ่ดีเลยบ้านจุดสองเนี่ย อ่า สิมีพี่น้องชาวบ้านเพิ่นเอา หน่อไม้เอาอาหารธรรมชาติมาวางขายตามแคมทางเลย
มันไม่คือเก่า
ทางแวเข้าไปตัวเมืองหินบูนพี่น้อง
สอง น้องกาบ่ตีบ่ว่า
เก้ากิโลเมตร
ขอเพียงไอ้หูตั้งตา พัฒนาครอบครัวของเฮา เศร้าติดเศร้าเกี่ยวอย่าไปหลงสังคมมึนเมา อามี
ถัดจากบ้านจุดสองก็แม่นบ้านน้ำดิกเนาะ บ้านน้ำดิกจะเข้าไป ทางในประมาณหนึ่งกิโลเมตร หรือว่าบ่ฮอดเนาะ เราสอนเคยเข้าไปเทื่อนึงอ๋องามบ้านน้ำดิกก็เป็นบ้านที่ติดกับภูเขาติดกับธรรมชาติ แต่ก็สิมีตลาดขายอาหารธรรมชาติพร้อมเนาะบ้านน้ำดิกนี่ ตลาดจะตั้งอยู่แคมทางเลขที่สิบสามนี่แหละพี่น้อง เพิ่นขายอาหารธรรมชาติอาหารตามฤดูกาล มาแวะมาส้มมาเบิ่งได้เนาะ บ่าวสอนก็เคยพาพี่น้องมาเลาะมาเที่ยวหลายเทื่อแล้วเนาะครับสำหรับตลาดน้ำดิก ระยะนี้ก็สิมีหน่อไม้มี ประเภทพืชผักนะเนาะ อาหารตามฤดูกาลพี่น้องเอ้ย อยู่ลาวเรายังอุดมสมบูรณ์อยู่เนาะ ผู้ใดบ่บ่ไปซอกไปหาก็สามารถซื้อได้ตามตลาดตะลี ทางเข้าไปบ้านน้ำดิกจะมีจะอยู่ทางเมืองขวาแหละพี่น้อง มีป้ายบอก ประมาณหนึ่งกิโลเมตร หรือว่าบ่ฮอด นี่ก็แม่นคลิปภาพบรรยากาศเนาะบ่าวสอนพาพี่น้องขี่รถเลาะเที่ยวชม วิวสองข้างทางเนาะ จากซานเมืองท่าแขกหาเมืองหินบูน บ่ได้มาเลาะดนแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะบ่ได้มาเก็บภาพบรรยากาศให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งได้ชมกันเนาะอ๋อนี้ บ่าวสอนจะขอปิดคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะคลิปหน้าพบกันใหม่พี่น้อง สำหรับคลิปนี้ สบายดี